สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรถเก๋งราคาถูกผ่อนสบายนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ2คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมานะคะ คุณลูกค้าอยากได้รถราคาถูกๆผ่อนสบายนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูคันแรกกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่คันนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6e นะคะ ติดแก๊ส CNG แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ปี 2011 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 249,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะกระจังหน้าของเขานะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 489 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำมาให้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเบจนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสีก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีเทาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีเทานะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆมือจับจะได้เป็นสีเบจนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆมาให้เลย นะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิม นะคะ ระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะคือตัวแก๊สนะคะ ติดแก๊สแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือต่างๆ ครบเครื่องนะคะคุณลูกค้า ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางนะคะ และเป็นยางเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ ติดแก๊สแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ หรือมองหารถติดแก๊สอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6e นะคะ ติดแก๊ส CNG แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ปี 2011 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 249,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.8e นะคะ ปี 2012 นะคะ ได้เป็นสีขาวมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เพชรยนต์นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 279,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ชุดแต่งสวยๆ สีขาวนะคะ เครื่อง 1.8 ตัวท็อปแนะนำเลย นะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทาอ๋อขอโทษค่ะ แบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1519 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ กันสาดมาให้พร้อมทั้ง 4 บานเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะคุณลูกค้า มาดูในส่วนของ สักครู่หนึ่งนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจตัดได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ที่พิงแขนมาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาเครื่อง 1.8G อยู่นะคะคันนี้เลยนะคะ ภายในนะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว นะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวยางก็เป็นยางเดิมๆนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมเลยนะคะ ตัวล็อกเหล็กมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลัง นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ อยู่ตรงด้านหลังมาให้สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่ 3 นะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้านะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะคุณลูกค้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถเก๋งราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำ2คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2012 นะคะและเป็นสีขาวชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 279,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ2คันนี้นะคะ พิงบอกเลยว่าลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆทั้ง 2 คันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือเป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ 2 คันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกเยอะเลย นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงค์ด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงค์ด้วยนะคะ แล้วอีกคลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ